ช็อปสัปดาห์นี้ผมทาซิตี้นะครับที่บริษัท Drive มุมขวาของ Titleist แน่นอนว่าทุกคนจะเห็นช็อป Titleist ที่เรียกว่าเป็น custom shop เลยที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็น่าเป็น
ครับ
center ของประเทศไทยด้วย
ใช่ครับเป็น
รอนสวัสดีครับ
fitting center หลัก สวัสดีครับโปรเท
ขอความรู้ฮะวันนี้ฮะเนื่องจากว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแน่นอนว่า Titleist Vokey Wedge เนี่ยเป็นเวจที่ระดับโลกที่นักกอล์ฟระดับโลกใช้มาต่อเนื่องตั้งแต่ผมเห็นไทเกอร์เด็กๆเริ่มเข้ามาก็
ครับ
Titleist Vokey มาตลอดนะครับ ถึงปัจจุบันนี้ครับ SM9 แล้วระบบเวจพัฒนาเรื่อยๆทุกๆ 2 ปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ดีขึ้นยังไงครับทำไมถึงมี SM9 ออกมาอีก เพราะว่า SM8 ก็ดีอยู่แล้วนะวันนั้น
ก็เอาจริงๆหนึ่งใหม่ขึ้นใช่ไหมครับใหม่ขึ้นพัฒนามากขึ้นพัฒนามากขึ้นในที่นี้ก็คือส่วนใหญ่บ๊อบก็คือจะสนิทกับผู้เล่นในทัวร์อยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
พอเขาสนิทกับผู้เล่นในทัวร์เขาก็จะถามว่าชอบอะไรอยากได้อะไรเพิ่มไหม
อ๋อ
ก็ รอบล่าสุด SM9 ก็คือชอบ
ครับ
flight ฉีดฉีด spin เยอะๆ เราก็จะได้เห็น CG ที่สูงขึ้นมาอีกนะครับเขาก็จะแบบโยน
อืม
CG ให้สูงจาก 8 ขึ้นมาอีก แต่อยู่หน้าใบเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
flight ที่ได้ก็คือจะเป็นพุ่งๆหน่อย แล้วก็ spin จ๋าหน่อยครับ
ฟิน โหนี่คือไฟในฝันเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยเห็นโปรธงชัยใจดีแกใช้
ครับ
Vokey อยู่แล้วด้วยแกจะเป็นคน
ครับ
pitch อย่างเงี้ย pitch แบบต่ำๆหยุดๆ ผมก็เอ๊ะทำได้ยังไง เมื่อวันเกือบ10 ปีที่แล้ว แต่วันนี้คือระบบเวสสามารถตอบสนองณจุดนั้นได้ง่ายขึ้น
ครับผม ใช่ครับ
นี่คือผมมองว่ามันทำให้เรา control เรื่องของระยะ distance ได้ดีขึ้นด้วย
ถูกต้องครับผม
เพราะบางทีเราโยนไปสูงมากๆ ลมปัจจัยอื่นมันจะมีผลเยอะขึ้น
ลม ใช่ครับ
feedback ล่ะครับถ้าเกิดขึ้น เอาผมขอแบ่งเป็น 2 ทางแล้วกันนะ ทาง player ก่อนเลย player ในทัวร์เขาบอกว่าไงบ้างครับ SM9
โอเคครับ ก็ตกแล้ว spin ได้ง่ายขึ้น flight ชอบ คือเขาถูกใจ flight นี้อยู่แล้ว แล้วพอตีออกมาคือมัน
อืม
generate ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
ปล่อยออกมาได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็พอเรื่องของ spin มันสามารถแบบ control ได้ดีกว่าเดิม zip ได้มากกว่า
ครับ
หรือให้ release ได้หน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นี่คือคุณพูดแบบสายลึกเลยนะเพราะเราพูดถึง player
อ่ะ ก็
เขาทำได้ขนาดนั้น
ใช่ครับ
ตอบสนองได้ขนาดนั้น
ครับผม
ถ้ามุมมองของชาวบ้านทั่วไป amateur ทั่วไป ระบบเวส
โอเค
SM9 ครับจะช่วยชีวิตเขาเล่นสั้นได้ง่ายขึ้นยังไงฮะ
ครับ ทวนลมไม่เสียระยะ แต่ตกหยุด นึกออกไหมครับ เพราะว่า flight ออกไปฉีดปุ๊บแล้วมันก็จะไป
ครับ
bite บนกรีน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ทำให้end user
อืม
เข้าใกล้กับ tour player ได้มากที่สุดครับ
เหมือนในทีวีมากขึ้น
อารมณ์นั้นครับผม
ในทีวีมากขึ้น ดูฟังดูแล้วเนี่ยระบบเวสของ SM9 ตัวนี้เนี่ยน่าตอบโจทย์ความใฝ่ฝันการเล่นสั้นของ player แล้วก็ amateur หลายคนให้เรียกว่าไง ทำได้ตามเป้าหมายได้ง่ายที่สุด
ครับ
นะแต่ว่าตัวระบบเรื่องของเรียกว่าเทคโนโลยีที่มันแตกต่างจากเดิมนะครับมีอะไรบ้างถ้ามองเชิงลึกเข้าไป
ครับผม ถ้าเอาชัดๆเลยนะครับใน 58 60 เราจะมีทังสเตนปลายใบ
อืม ครับ อืม
นะครับ แล้วก็คอที่สูงขึ้น อันนี้คือตัวที่
ครับ
lift CG ออกมาข้างหน้าแล้วก็สูงขึ้นนะครับ อันนี้คือหลักๆเลยที่เห็นชัดคือ 58 60 ครับผม
ถ้าเกิด ได้อะ อ๋อโอเคเข้าใจฮะ
นะครับ แล้วก็
ในเรื่องของ Groove นะครับ
ครับผมก็เช่นกันครับ ใน loft ที่องศายิ่งหน้าไม้แบนลงมามากขึ้น groove ก็จะกว้างมากขึ้นกว่าองศาที่ชันกว่า
อืม โอเคหมายถึงว่าแต่ดูด้วยตาเราสามารถแยกแยะได้ไหม
ครับผม พอเห็นได้อยู่ครับใช่ครับถ้าเทียบ
พอเห็นได้โอเคฮะ
46 48 กับ 58 60 จะชัดมากเลย
จะชัดเลย
ใช่ครับ
โอเค ทีนี้แต่ละรุ่นนี่ครับเราสามารถมีอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมอีกเรื่องของการที่เรียกว่าถ้าสมมติเราพูดถึงว่าเราไม่ custom นะแต่เขา
ครับ
provide มาให้เราเนี่ยมันมีลายแบบไหนบ้าง
โอเคก็มันจะมี based on bounce กับ grind ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือ loft เป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น bounce
ซึ่งมันจะมาคู่กันกับ loft นั้นๆครับ
โดยประมาณครับมันจะมีแบบมันจะมีสลับกันด้วยนิดหน่อยครับ
อ๋ออ๋อฮะ
อย่างเช่นถ้าองศาหน้าชันหน่อยเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ
full grind
ครับ
F grind นะครับ
อืม
bounce 10 46 48 ก็จะเป็น full sole เลย F grind ก็คือไว้ตีเต็มอย่างเดียว
ครับ ก็เหมือนนี้เอ้ยอันนี้58เราจะเต็มกว่านี้จะเต็มกว่านี้นี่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 
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะเป็น ใช่ใช่ครับ อันนี้เลย
เต็มเต็มเลยฮะ
ปั๊บหยิบตัวอย่างเลยละกัน
ครับ
ปั๊บก็ถ้าสังเกตเลยนะครับ 46 48 จะเป็น bounce 10 อยู่แล้ว แล้วก็จะเป็น
ครับ
full sole F grind ตัวเดียวเลย
อืม
จะไม่มีแบบอื่นเลย
ครับ
นะครับ อย่าง 50 50 ก็จะเป็น F grind เหมือนกัน แต่ก็จะเป็น bounce 8 bounce 12
อ๋อโอเค
เพื่อให้เหมาะในการเล่น full shot อย่างเดียว
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันสั่งเจียได้อีก
อืม โอเค
อย่างบางคนก็สามารถ customize ในการ hand ground ได้อีกครับผม
แสดงว่าถ้าเกิดเรามาที่นี่แล้วเราวัดจากเครื่องแล้วทำตาม session ต่างๆแล้วเราบอกเลยว่าตรงนี้ออกเท่าไหร่นี้ออกเท่าไหร่ยังไงก็ custom ตรงนี้จบไปเลย
ใช่ครับ ก็สามารถทำได้อีก
ก็ต้องมาที่นี่
เหมือนถ้าสมมติ full sole แบบบางคนเล่นเปิดหน้าไม้ด้วย
ครับ
ก็คือมันสามารถเจียออกเพื่อที่ว่าเปิดหน้าไม้แล้ว bounce ไม่ add up อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ อยากเห็นเหมือนกันนะคนที่แบบเล่นแบบ48
เนาะ
52แล้วยังเปิดอยู่
ก็บางคนก็เหมือนแบบแอบเล่นเปิดหน้าไม้เยอะๆอะไรเงี้ยบางคนจด
ก็แต่งปรุงแต่งช็อตไป
ใช่ครับผม
นี่คือหลักๆของ SM9 ที่เกิดขึ้น
ครับผม
ซึ่งยังคงคอนเซปต์มีทั้งหมด3สีเหมือนเดิม
สามสีใช่ครับ
ต่างกันยังไงครับนี่ผมถามจริงเลยเพราะว่าผมว่าต้องมีคนถามแน่นอนว่าเอ๊ะผมซื้ออันนี้ต่างไหมกับสีดำต่างไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ถ้าคนที่อยากได้เข้ากับเซตในถุงใช่ไหมครับก็จะเป็น
ครับ
Tour Chrome ง่ายๆเลยก็คือเรียงไปปุ๊บสีเดียวกันไม่กระโดดออกมา
ครับ สีเหมือน เหล็กทั่วไปเลย
ใช่ครับผม
ครับ
ถัดมาก็จะเป็น brush steel ก็คือตัดแสงสะท้อนได้หน่อยหนึ่ง คือจดไปแล้วแบบเปิดหน้าใบแสงไม่เข้าตา
เวลาพระอาทิตย์ส่องลงมาไม่กระส่องเข้าตา
ถูกต้องครับผมก็จะช่วยได้หน่อยหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น jet black ใครชอบหัวดำๆ feel แบบว่าดูดุดุหน่อย ตีแล้วมีรอยลูกอยู่บนใบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับผม
แต่ต้องเน้นนะฮะรอยคุณอยู่ตรงกลางไม่ควรจะอยู่นอกเส้นเท่าไหร่เพราะจะเห็นชัดเลยทีนี้
อ่ะครับผม <laughs> ทีนี้จะฟ้องเลยครับผม
<laughs> ถามนิดนึงครับผมถามตรงๆเลยว่าสีดำมีโอกาสลอกมากน้อยแค่ไหนครับ การใช้งาน
ถ้าตีในซ้ายเยอะๆ ก็จะมีหลุดลอกออกมาครับ แต่ว่าข้อดีของการที่มันลอกเนี่ย มันสามารถสนิมขึ้นได้ด้วย
อ๋อสปินเยอะขึ้นเลยทีนี้
ครับ ก็ texture เปลี่ยนไปแล้วกันครับผม
ใกล้เคียงเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นของเวชของผู้เล่นทัวร์ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นดวงตรงกลางที่ขึ้นสนิมอยู่
ใช่ครับ เหมือนร่องหายตรงนั้นเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เพราะซ้อมเยอะ
ครับผมอารมณ์นั้นเลย
ผมถามต่ออีกนิดนึงพอพูดถึง player แล้วเขาเปลี่ยนเวชกันทุก3เดือน
โดยประมาณใช่ครับ
นักกอล์ฟ amateur จำเป็นขนาดไหนครับ
เล่นบ่อยไหมซ้อมบ่อยไหมนะครับ เหมือนเราจะ indicate จากมีออกรอบ 75 ครั้ง 120 ครั้ง แล้วทำ stat เรื่อง spin ออกมานะครับ
อืม
เหมือน robot test
ครับ
เราก็มาเทียบกับผู้เล่นทั่วไปที่เราทำ
แล้ว
stat กันนะครับ ถ้าออกรอบ 125 ครั้งส่วนใหญ่ตกแล้วจะ release หมดแล้ว จะไม่ตก hop hop แล้ว bite แล้ว
ครับ
นะครับ ใน 75 ครั้งยังพอได้อยู่
อืม
แต่ก็คือถ้าอยากได้แบบ
อืม
zip ถอยหลังอ่ะ ก็ใหม่ๆหน่อย fresh groove
ก็ต้อง อืม โอเคนี่ก็อยู่ที่ทุนทรัพย์ของแต่ละท่านแล้ว
เป็นสิ่งที่ช่วยได้ครับผม แล้วแต่ความชอบครับผม
<laughs> ถ้าคุณอยากได้แบบ high standard ตลอดเวลาที่เหลือก็คือตัวคุณละคุณก็ต้องเนี่ยแหละครับไม่เกิน7เอา75ถึง100ครั้งโดยประมาณออกรอบก็เปลี่ยนระบบไปทีนึงแต่ว่าผมเชื่อว่าสำหรับนักกอล์ฟ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
amateur ทั่วไปที่ทำงานด้วยตีกอล์ฟด้วยอาจจะใช้ได้ถึง1ปีเพราะว่า
มีความเป็นไปได้ เพราะว่าซ้อมก็ต้องทำงานและก็ออกรอบก็จำกัดหน่อย
ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ลอง มา custom ที่นี่ก็ได้เหมือนกันเพราะ wedge ก็ custom ได้
ได้ครับเราทำ fitting ได้เลยครับผม
โอ้ wedge ก็ได้เหรอฮะ
wedge ก็ได้ครับ ตอนนี้มีแอปใหม่ในการ fitting wedge ด้วยครับ
โอ้
ก็ทำให้ fitter ทำงานง่ายขึ้นแต่ว่าจริงๆ
ครับ
มันก็จะเป็นคร่าวๆ แล้วเราก็จะไปดูกันรอบๆกรีนอีกทีหนึ่ง เพราะว่า turf แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ในระบบ fitting ตัวนี้ในแอปตัวนี้
ครับ
มันก็จะถามว่าสนามนุ่มไหมหญ้าเป็นยังไง
อืม
ทรายแข็งทรายนุ่มอะไรเงี้ยครับเราก็จะเขาก็จะช่วยเกลี่ยได้ว่า bounce เท่าไหร่ grind อะไรช่วยได้ในการเล่นแค่ไหนครับผม
โอ้แสดงว่าเท่าที่ฟังแล้วเราไม่ได้แค่ตีจากพรมหรือว่าจากตรงนี้เท่านั้นไปถึงกรีนจริงตรงนั้นเลย
ครับ ใช่ครับ เวลา fitting เราจะไประเบิดทรายด้วยชิปแบบว่าย้อนหญ้าตามหญ้าหญ้าฟูหญ้าเตียนอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูว่า bounce ไหนเหมาะสมใน
อืม
overall เขา
ครับ
การเล่นนะครับ
ครับนอกทุกวันนี้นะครับระบบการทำงานทุกอย่างของไม้กอล์ฟทำให้ทุกคนตีง่ายขึ้นแล้วเมื่อก่อนเราใช้แค่
ครับผม
wedge ที่ไม่ใช่ wedge ด้วยซ้ำเป็น sand wedge ที่มากับเซต
ใช่ ครับ
pitching wedge หรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่มากับเซต
ใช่ครับ
บางครั้งมันไม่ตอบโจทย์ในการเล่นของเราบางรูปแบบ
ถูกต้องครับ
แต่ระบบ wedge เขาทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วมา custom ที่จะง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะมันคือ personalize ของคุณเลย
ถูกต้องครับ เห็นมุมเข้าเห็นทุกอย่างที่ควรจะใช้ควรจะทำครับผม
โอเค SM9 ผมเชื่อว่าฟังขนาดนี้แล้วทุกคนอยากให้มาลอง custom มาดูครับนัดเวลามาก่อนล่วงหน้าด้วย
ใช่ครับ นัดผ่านเว็บไซต์นะครับ titleist.in.th ครับผม
แล้วก็จะมาเจอโปรดอนได้เลย
หรือโปรทรงครับใช่ครับ
<laughs> อ๋อโอเคทั้งสองท่านเลยนะครับก็ลองมาดูนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านจะมีประสบการณ์เรื่องเวชขึ้นอย่างแน่นอนขอบคุณมากครับพี่ดอนครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ยินดีครับผม
และนี่ทั้งหมดในช่วงโปรช็อปสัปดาห์นี้นะครับ